สถานการณ์แรงงานจังหวัดพะเยา ไตรมาสที่ 2 ห้วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน 2563 สภาพเศรษฐกิจจังหวัดพะเยา จากรายงานผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดพะเยาของสำนักงานคลังจังหวัดพะเยา มีมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดณราคาคงที่ประจำปี 2561 มูลค่าทั้งสิ้น 37,298 ล้านบาท เป็นมูลค่าในภาคเกษตร 13,182 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 35.34 และมูลค่านอกภาคเกษตร 24,116 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 64.66 ขยายตัวสูงกว่าปีเล็กน้อย และมีรายได้ต่อหัวประชากรจังหวัดพะเยาต่อปีเท่ากับ 97,306 บาท ประชากรและกำลังแรงงาน จังหวัดพะเยามีประชากรทั้งสิ้น 472,356 คน เป็นเพศชาย 230,476 คน คิดเป็นร้อยละ 48.79 เพศหญิง 241,880 คน คิดเป็นร้อยละ 51.21 เป็นผู้อยู่ในวัยทำงานหรืออายุ 15 ปีขึ้นไปจำนวน 346,447 คน คิดเป็นร้อยละ 73.34 เมื่อเทียบกับประชากรทั้งหมดเป็นผู้อยู่ในกำลังแรงงาน 215,038 คน โดยจำแนกเป็นผู้ที่มีงานทำ 201,663 คน คิดเป็นร้อยละ 93.78 ของผู้ที่อยู่ในกำลังแรงงานทั้งหมด เมื่อจำแนกตามประเภทอุตสาหกรรมพบว่ามีผู้ที่ทำงานอยู่ในภาคเกษตรกรรม 92,244 คน คิดเป็นร้อยละ 45.74 ลดลงจากปีที่ผ่านมา ส่วนผู้ที่ทำงานนอกภาคเกษตรกรรมมีจำนวน 109,419 คน คิดเป็นร้อยละ 54.26 ลดลงจากปีที่ผ่านมาเช่นกัน ขณะที่มีผู้ว่างงาน 2,447 คน คิดเป็นร้อยละ 1.14 ของผู้ที่อยู่ในกำลังแรงงาน ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา และกำลังแรงงานที่รอฤดูกาล 10,928 คน คิดเป็นร้อยละ 5.08 แรงงานต่างด้าว จังหวัดพะเยา มีจำนวนคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตทำงาน จำแนกตามลักษณะการเข้าเมือง และประเภทคนต่างด้าว ข้อมูลณวันที่ 25 มิถุนายน 2563 มีจำนวนทั้งสิ้น 1,243 คน จำแนกเป็นกลุ่มต่างๆ ดังนี้ 1. มาตรา 59 ประเภททั่วไป จำนวน 105 คน ร้อยละ 8.44 2. มาตรา 59 ประเภทนำเข้าตาม MOU จำนวน 326 คน ร้อยละ 26.22 3. มาตรา 63 ประเภทชนกลุ่มน้อย จำนวน 45 คน ร้อยละ 3.62 4. มาตรา 63 ประเภทตามมติครม.วันที่ 20 สิงหาคม 2562 จำนวน 767 คน ร้อยละ 61.71 แรงงานต่างด้าว 3 สัญชาติ จำนวน 958 คน แบ่งเป็นลาว 398 คน กัมพูชา 16 คน และเมียนมา 544 คน แรงงานไทยในต่างประเทศ ในไตรมาส 2 ปี 2563 พบว่ามีการอนุมัติให้แรงงานไทยเดินทางไปทำงานต่างประเทศจำนวนทั้งสิ้น 7 คน เมื่อพิจารณาตามวิธีการเดินทางพบว่าเป็นประเภท Re-entry หรือกลับไปทำงานอีกครั้ง โดยการต่ออายุสัญญาจำนวน 3 คน คิดเป็นร้อยละ 42.86 รองลงมาคือการเดินทางด้วยตัวเองจำนวน 4 คน คิดเป็นร้อยละ 57.14 การประกันสังคม จากข้อมูลเดือนมิถุนายน 2563 พบว่า จังหวัดพะเยามีประชากรที่เข้าสู่ระบบประกันสังคมแล้วทั้งสิ้น 70,438 คน คิดเป็นร้อยละ 20.33 ของประชากรวัยแรงงาน โดยมีอายุระหว่าง 15 ปีขึ้นไป โดยแยกเป็นมาตรา 33 จำนวน 16,179 คน และทำงานอยู่ในสถานประกอบการจำนวน 1,609 แห่ง และไม่ได้ทำงานในสถานประกอบการ คือเป็นแรงงานนอกระบบจำนวน 54,259 คน โดยแยกเป็นมาตรา 39 จำนวน 7,196 คน และมาตรา 40 จำนวน 47,063 คน และมีสถานประกอบการที่ขึ้นทะเบียนกองทุนเงินทดแทนจำนวน 1,217 แห่ง มีลูกจ้างรวม 8,617 คน โดยมีสถานพยาบาลหลักให้บริการผู้ประกันตนจำนวน 2 แห่ง ได้แก่ โรงพยาบาลพะเยา และโรงพยาบาลเชียงคำ แรงงานนอกระบบ จากข้อมูลสำนักงานสถิติแห่งชาติ ปี 2562 พบว่า จังหวัดพะเยามีแรงงานนอกระบบทั้งสิ้น 163,133 คน คิดเป็นร้อยละ 74 ของผู้ที่มีงานทำทั้งหมด ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ โดยอายุ 60 ปีขึ้นไป มีจำนวนมากถึงร้อยละ 20.82 รองลงมามีอายุตั้งแต่ 55 ถึง 59 ปี คิดเป็นร้อยละ 18.14 ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพอยู่ในภาคเกษตรกรรมมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ 72.71 รองลงมาอยู่ในภาคบริการร้อยละ 10.54% และภาคการผลิตร้อยละ 6.75 อาสาสมัครแรงงาน จังหวัดพะเยา มีอาสาสมัครแรงงานทั้งสิ้น 585 คน โดยเป็นอาสาสมัครแรงงานที่ได้รับค่าตอบแทนจำนวน 68 คน เฉลี่ยอาสาสมัครแรงงาน 1 คน จะได้ดูแลประชากรวัยแรงงานจำนวนทั้งสิ้น 3,139 คน สำหรับสภาพปัญหาของจังหวัดพะเยา พบว่ายังมีการขาดแคลนแรงงาน และยังมีความต้องการในการยกระดับทักษะฝีมือแรงงานเพิ่มมากขึ้น ขอจบการนำเสนอ จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบค่ะ